สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาติวกันต่อนะครับ ในเรื่องของระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 เรื่องการจ้างที่ปรึกษานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับ ก็คือส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครมาพูดเรื่องการจ้างที่ปรึกษานะครับ ก่อนอื่นครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ สินค้าของผมนะครับ อันนี้เป็นหนังสือไฟล์ PDF นะครับ ที่ผม รวบรวมกฎหมายกฎระเบียบเกี่ยวกับพัสดุ แล้วก็มีแนวข้อสอบนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถทักแชทมาที่เพจ Facebook ผมได้นะครับ ชื่อว่าเพจ แนวข้อสอบพัสดุ ไม่รู้ ไม่ได้ ลองเสิร์ชหาใน Facebook ดูนะครับ แล้วก็ทักมาประมาณว่าขอซื้อไฟล์หนังสือ แนวข้อสอบพัสดุนะครับ อันนี้เป็นเล่มแรกนะครับ ที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็คือจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพัสดุมือใหม่ ผู้ที่อยากสอบเลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็เนื้อหาพิเศษก็จะมีเรื่องของการสอบมาตรฐานวิชาชีพพัสดุนะครับ หลักสูตรแรกก็คือหลักสูตร PC นะครับ หรือถ้าเป็นสมัยก่อนจะเรียกว่า A1 นะครับ ก็คือจะแทรกเนื้อหาตรงนี้เข้ามานิดนึงประมาณนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ความพิเศษของหนังสือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมข้ามคำนำสารบัญไปนะครับ อันนี้ก็คือ ระเบียบพรบนะครับ อันนี้ก็คือพรบนะครับพรบพัสดุผมก็ใส่เข้ามา ครับ ครับ หมวด3นะครับ หมวด3งานจ้างที่ปรึกษานะครับ ก็คือในส่วนนี้เนี่ยก็ครับส่วนที่1ครับก็คือบททั่วไปนะครับ เขาก็บอกเลยครับว่าการจ้างที่ปรึกษานะครับ เป็นงานให้บริการเพื่อเป็นผู้ให้คำปรึกษาหรือแนะนำแก่หน่วยงานของรัฐ โดยที่ปรึกษาต้องเป็นที่ปรึกษาที่ได้ขึ้นทะเบียนได้กับข้อมูล ที่ปรึกษาของกระทรวงการคลัง เว้นแต่จะมีหนังสือรับรองจากศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาของกระทรวงการคลังว่าไม่มีที่ปรึกษาเป็นผู้ให้บริการในงานจ้างที่ปรึกษา หรือเป็นงานที่จ้างที่ปรึกษา ของหน่วยงานของรัฐในต่างประเทศ ในส่วนนี้นะครับ ท่านจะไม่มีวันเข้าใจเรื่องของงานจ้างที่ปรึกษาเลย หรือบางท่าน เชื่อไหมครับว่า พัสดุบางคนน่ะก็ยังไม่ทราบว่างานจ้างที่ปรึกษาคือหมายถึงยังไงนะครับ การจ้างที่ปรึกษาในที่นี้ไม่ได้ หมายถึง ผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะการจ้างที่ปรึกษาที่เราเคยได้ยินกันอ่ะ มันมีอยู่2แบบ การจ้างที่ปรึกษาก็คือมันจะมีจ้างบุคคลธรรมดา กับ งานจ้างที่ต้องทำเกี่ยวกับตามพรบตัวนี้นะครับตามกฎหมายพัสดุนี้นะครับ ก็คือ ในส่วนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องเป็นการจ้างที่ได้กับผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ ที่ศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาของกระทรวงการคลังนะครับ ในมาถึงจนมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ สองแบบที่ผมพูดในตรงนี้นะครับ ก็คือเราอาจจะตอนเวลาทำงานเนี่ยอาจจะเคยได้ยินประมาณว่า เดี๋ยวไปจ้างที่ปรึกษาไปจ้างที่ปรึกษาจ้างผู้ใหญ่มาปรึกษาอะไรเงี้ย ในส่วนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าการดำเนินการตามพรบตัวนี้นะครับ การดำเนินการตามที่จ้างที่ปรึกษาที่เขาหมายถึงตรงนั้นน่ะมันก็คือการจ้างเหมาบุคคลธรรมดานั่นแหละครับ แต่การจ้างที่ปรึกษาตามพรบตัวนี้ ตามพรบหรือตามกฎหมายพัสดุตัวนี้คือการที่ นะครับยกตัวอย่างครับ เช่นว่าบริษัทกอไก่ บริษัทกอไก่นะครับ เขาอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านการก่อสร้าง หรือเรื่องการบัญชี เขาก็ไปลงทะเบียนนะครับ ในส่วนศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษากระทรวงการคลังตรงนี้ก็คือจำไว้เลยว่า มันจะมีอยู่หน่วยงานหนึ่งของกระทรวงการคลังเรียกว่าสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ บริหาร หนี้สาธารณะ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับราคากลางของงานจ้างที่ปรึกษาแล้วก็ สำหรับยกตัวอย่างก็คือที่บริษัทก เขามีหน้าที่เขามีความเชี่ยวชาญในด้านของการก่อสร้างการบัญชี เขาก็ไปขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เขาไปขึ้นทะเบียนนั้นแปลว่าหน่วยงานของรัฐ จะต้องมาจ้างเขาให้เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา แก่เขานะครับ นี่คือคำว่าการจ้างที่ปรึกษาของพรบตัวนี้นะครับ เขาก็บอกนะครับว่า กรณีที่มีความจำเป็นต้องจ้างที่ปรึกษาต่างประเทศให้หน่วยงานของรัฐแสดงเหตุผล และความจำเป็นในการจ้างที่ปรึกษาต่างประเทศไว้ในงานรายงานขอจ้าง โดยการที่จ้างที่ปรึกษาของต่างประเทศนั้นต้องมีบุคลากรไทยร่วมงานด้วย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีแก่บุคลากรไทยนะครับ ตรงนี้คือส่วนสำคัญ คือเขาก็บอกว่าให้คณะกรรมการนโยบายอ่านประกาศกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการรายละเอียดการจ้างที่ปรึกษา ไอ้หลักเกณฑ์ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อยู่ในหนังสือผมนี่แหละ ในส่วนของ TOR ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือให้มีการแต่งตั้ง TOR ก็คือเหมือนกับงานซื้อหรืองานจ้างก็คือให้มีกรรมการหรือคนหนึ่งบุคคลใดนะครับ เป็น ผู้ ร่าง TOR นะครับ บางคนไม่รู้จัก TOR TOR คือการจัดทำร่างขอบเขตงานนะครับ ก็ต้องมีรายงานขอซื้อ ก็ต้องมีรายงานขอจ้างที่ปรึกษานะครับ คล้ายๆกับรายงานขอซื้อขอจ้างนะครับ ในส่วนนี้มันจะคล้ายๆกับงานซื้อหรือจ้างเนาะ ผมก็จะข้ามไปก่อนนะครับ คณะกรรมการก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคณะกรรมการในที่นี้คือ จะเป็นประธาน1คน แล้วก็กรรมการอย่างน้อย4คนนะครับ ถ้าเป็นงานซื้อหรืองานจ้าง แล้วก็งานจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้าง จะเป็นประธาน1กรรมการ2แต่ถ้าเป็นงานจ้างที่ปรึกษาจะเป็นประธาน1กรรมการอย่างน้อยนะครับ ถ้าออกข้อสอบนะครับทำไมนะ จะมีคำว่าอย่างน้อย4คนนะครับ กรรมการก็จะเป็นวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป วิธีคัดเลือกเจาะจง แล้วก็งานจ้างที่ปรึกษา แล้วก็งานตรวจรับนะครับ ตรวจรับ ถ้าเป็นงานซื้อหรือจ้างถ้าสมมุติว่า วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปห้ามเป็นซ้ำกับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับ แต่ถ้าเป็นงานจ้างที่ปรึกษาสามารถเป็นได้นะครับ สามารถซ้ำกันได้นะครับ ซ้ำได้นะครับ เขาก็บอกแหละว่าถ้าทำงานล่าช้ารายงานพิจารณาผลล่าช้าให้รายงานต่อเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐด้วยนะครับ ในส่วนนี้ถ้าท่านไปสอบมาตรฐานวิชาชีพจะจำตรงในส่วนตรงนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องของ วิธีการจ้างที่ปรึกษานะครับ ก็คือมี3วิธีนั่นแหละ ก็เหมือนกับการจัดซื้อจัดจ้างทั่วไปก็คือ วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป วิธีคัดเลือก วิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่พูดง่ายก็คือว่าวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นงานซื้อหรือจ้างก็จะทำในระบบ EGP เนาะ ในส่วนนี้ก็จะทำในระบบ EGP เหมือนกัน EGP เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นงานซื้อหรือจ้างอ่ะ มันจะเป็นการที่ผู้เสนอ ผู้จะเป็นที่ร้านค้ายื่นข้อเสนอเข้ามาในผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานจ้างที่ปรึกษาเนี่ย คือตรงเนี้ยอาจจะเป็นการยื่นซองนะครับ ยื่นซองไปที่หน่วยงานของรัฐโดยตรงนะครับ แต่ว่าหน่วยงานของรัฐก็ต้องประกาศเชิญชวน ผ่านตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดนะครับ ก็คือผ่านเว็บไซต์นั่นแหละครับ เว็บไซต์ EGP นั่นแหละ ก็จะในส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนกับงานซื้อหรืองานจ้างเลยนะครับ ก็คือเนี่ย ถ้าประกาศเชิญชวนแล้วเห็นว่า มีรายละเอียดที่ต่างไปจากที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด ก็ให้ส่งเอกสารตัวนั้นไปให้สำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาก่อนได้นะครับ ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าตอนเผยแพร่ก็คือต้องไม่น้อยกว่า 5 วันทำการนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อน อันนี้ผมสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าเหมือนกับงานซื้อและงานจ้างนะครับ งานจ้างที่ปรึกษา ก็บอกนะครับเมื่อถึงกำหนดวันเวลาเปิดซองนะครับ สมมุติว่า เนี่ยคือการจ้างที่ปรึกษาเนี่ยมันเป็นการเสนอยื่นซองประกาศเชิญชวนในหน้าเว็บ e-GP ก็จริง แต่ว่า ถ้าเป็นงานซื้อหรืองานจ้างเนี่ย เขาก็จะ เสนอราคาผ่านในระบบ และถึงเวลามาก็กดในระบบ แล้วก็ในระบบมันก็จะบอกไปเลยว่าใครเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเป็นงานจ้างที่ปรึกษา มันเหมือนกับว่าหน่วยงานของรัฐต้องเปิดโต๊ะรับซองไว้อย่างเงี้ยครับ ซองให้ร้านค้ามายื่นเสนอราคานะครับ เนี่ยเขาก็บอกนะว่าถึงกำหนดเวลานะครับ ก็คือให้ข้อวงเล็บหนึ่งก็คือเปิดซองข้อเสนอ และตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆ ของที่ปรึกษาทุกรายนะครับ เราให้ทุกคนลงลายมือชื่อกำกับไว้ในเอกสารประกอบ ข้อ 2 ก็คือการตรวจสอบการมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกับงานซื้อหรืองานจ้างเลย เขาก็บอกนะครับว่าในกรณีที่ปรึกษารายที่คัดเลือกไว้ซึ่งเสนอราคาต่ำสุดนะครับ ไม่เข้ามาทำสัญญานะครับ ไม่เข้ามาทำสัญญา ก็ให้คณะกรรมการพิจารณาผู้ที่เสนอราคาต่ำสุดรายถัดไป ก็สมมติว่ามี3รายนะครับ เสนอราคา 1 2 3 เสนอราคาต่ำสุดรายที่1ไม่มา ก็มาเรียกรายที่2เข้ามานะครับ แล้วก็กรณีที่ปรึกษาเสนอราคาต่ำสุดเท่ากันหลายรายนะครับ ก็คือให้เรียกที่ปรึกษาดังกล่าวมาเสนอราคาใหม่ ก็คือพูดง่ายว่ามันเป็นซองเป็นยื่นซองใช่ไหมครับ ถ้าเป็นวิธีซื้อหรือจ้างทั่วๆไปอ่ะ มันจะบอกเวลาเป็น real time แล้วว่าใครเสนอก่อนใครเสนอก่อน ก็ให้คนนั้นชนะ แต่ถ้าเป็นงานจ้างที่ปรึกษา มันเป็นการยื่นซอง สมมติว่าบริษัท A กับบริษัท B ยื่นซองมา1 ล้านบาทเท่ากัน1 ล้าน 1 ล้านบาทเท่ากันเนาะ ก็แปลว่าหน่วยงานของรัฐก็ต้องเรียกบริษัท A กับบริษัท B มาต่อรองราคาใหม่ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยาก ก็บอกนะครับก็คือเหมือนกันก็คือถ้าเวลาประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วปรากฏว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอเพียงรายเดียวนะครับ หรือมีการ ยื่นข้อเสนอหลายรายแต่ผ่านเพียงรายเดียวนะครับ ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้นแต่ถ้าคณะกรรมการพิจารณาแล้วว่ามีเหตุผลสมควรก็คือไปต่อนะครับ ก็ให้คณะกรรมการเจรจาต่อรองกับราคารายนั้นนะครับ ในกรณีที่ไม่มีที่ปรึกษาเข้ายื่นข้อเสนอหรือข้อเสนอนั้นไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับก็คือ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่นะครับก็คือขอยกเลิกในการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้นนะครับ ก็คือจ้างที่ปรึกษานั่นแหละไม่ใช่ซื้อผมพูดผิด แต่หากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเห็นว่าไม่ได้ผลดีนะครับจะใช้วิธีการคัดเลือกก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วน 16 นะครับการจ้างที่ปรึกษาให้ประกาศเชิญชวนทั่วไป ที่ปรากฏว่าราคาของงานที่ปรึกษาได้รับคัดเลือกยังสูงกว่าวงเงินนะครับ วงเล็บ1นะครับก็คือให้แจ้งที่ปรึกษารายที่คณะกรรมการเห็นสมควรจ้างนั้นเพื่อต่อรองราคาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ หาก ที่ปรึกษานั้นยอมลดราคาแล้วนะครับ และหากเสนอราคาไม่สูงกว่าวงเงินที่จะจ้างหรือสูงกว่าแต่ไม่เกิน10%นะครับ หรือต่อรองแล้วแต่ไม่ยอมลดราคาอีกแต่ส่วนที่จ้างนั้นไม่เกิน10%ก็คือพูดง่ายว่าข้อ1วงเล็บ1เนี่ยเขาให้ต่อรองราคาก่อนนะครับ ต่อรองราคาให้ไม่สูงกว่าวงเงิน10%นะครับ วงเล็บ2นะครับเขาก็บอกว่าถ้าดำเนินการตามวงเล็บ1แล้วไม่ได้ผลนะครับ ให้แจ้งที่ปรึกษาผ่านเกณฑ์ด้านคุณภาพทุกราย เพื่อเสนอราคาใหม่ก็คือพูดง่ายว่ายื่นซองเข้ามาใหม่นะครับพร้อมกันนะครับ ภายในระยะเวลาที่หน่วยงานของรัฐนั้นกำหนดนะครับ ถ้าผู้ปรึกษารายใดไม่ยื่นซองนะครับก็ถือว่าให้เสนอราคาตามนั้นนะครับ หากที่ปรึกษาที่เสนอราคาต่ำสุด ในก็คือรอบ2นี้นะครับถ้าเสนอราคาไม่สูงกว่าวงเงินซื้อหรือจ้างก็คือไม่เกิน10%ก็ให้ตกลงซื้อหรือก็ให้ตกลงจ้างที่ปรึกษารายนั้นนะครับก็คือพูดง่ายว่าวงเล็บ2อ่ะ วงเล็บ1ดำเนินการแล้วไม่ได้ผลใช่ไหมครับก็เรียกที่ปรึกษาทุกรายอ่ะเข้ามาเสนอราคาใหม่นะครับ วงเล็บ3นะครับ ถ้าดำเนินการตามวงเล็บ2แล้วไม่ได้ผลให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อพิจารณาประกอบใช้ดุลพินิจว่าจะขอวงเงินเพิ่มหรือว่าจะยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้นยกเลิกการจ้างในครั้งนั้นนะครับ เขาก็บอกว่าแต่หากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการประกาศเชิญชวนทั่วไปไม่ได้ผลดีนะครับ จะสั่งให้ดำเนินการโดยวิธีคัดเลือกหรือเฉพาะเจาะจงก็ได้นะครับ และแต่กรณีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับและในหนังสือผมนะครับ ผมก็จะใส่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของกฎกระทรวงเข้าไปนะครับ กฎกระทรวงตัวนี้ก็คือกฎกระทรวงของงานจ้างที่ปรึกษานะครับ ในส่วนของงานจ้างที่ปรึกษาเนี่ยตามพรบพัสดุตัวนี้เหมือนที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่การจ้างเหมาบุคคลธรรมดาไม่ใช่การจ้างคนที่ เกษียณอายุราชการไปแล้วให้มาช่วยดูงานจ้างที่ปรึกษาที่เขาเรียกว่า จ้างที่ปรึกษาถามท่านที่ปรึกษาอะไรเงี้ยอันนั้นอะ ไม่ใช่การ ดำเนินการตามพรบพัสดุนะครับ ก็คือเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเป็น ศูนย์ที่ปรึกษาของกระทรวงการคลังหรือก็คือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือตัวย่อก็คือสนบนะครับสนสเสือ อันนี้ออกข้อสอบนะครับเรื่องใครเป็นหน่วยงานไหนมีหน้าที่ดูแลเรื่อง การจ้างที่ปรึกษานะครับคำตอบก็คือของกระทรวงการคลังสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับ นี่แหละครับเขาก็บอกครับว่าเนี่ยที่ปรึกษาในที่เนี้ยคือหมายถึงว่าบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ประกอบอาชีพประกอบกิจการ หรือการให้บริการให้คำปรึกษาแนะนำทางวิศวกรรมสถาปัตย์ผังเมืองกฎหมาย เศรษฐศาสตร์การเงินการคลังสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสาธารณสุขศิลปวัฒนธรรมการศึกษาวิจัยหรืออื่นๆนะครับตามที่สำนักงานประกาศกำหนดนะครับเขาก็บอกเลยครับว่า อย่างเช่น เนี่ยที่ปรึกษาครับก็คือที่ปรึกษาอิสระก็คือบุคคลธรรมดาที่ปรึกษานิติบุคคลก็คือเปิดบริษัทไว้นะครับบุคลากรที่ปรึกษาก็คือเขาก็จะบอกนั่นแหละครับว่าเป็นบุคคลธรรมดาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่มีประสบการณ์มาแล้ว10ปี5ปี2ปีนะครับ นี่แหละอันนี้คือคำว่าการจ้างที่ปรึกษานะครับ หนังสือรับรองครับหนังสือรับรองก็คือออกหนังสือที่สำนักงานให้แสดงไว้เพื่อมีการขึ้นทะเบียน ให้เป็นที่ปรึกษาอิสระ ที่หรือที่ปรึกษานิติบุคคลนะครับ มันก็คือมาจากคำนี้ครับ มาจากคำว่า ศูนย์ข้อมูลศูนย์ข้อมูลตรงนี้ก็หมายถึงว่าสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสำนักงานตรงเนี้ยก็คือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะซึ่งเขามีหน้าที่ดูแลเรื่องงานจ้างที่ปรึกษา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่าไอ้บุคคลตรงเนี้ย เนี่ยไอ้บุคคลกับนิติบุคคลเนี่ย ที่ทำอาชีพ เกี่ยวกับงานให้คำปรึกษาเนี่ย เรื่องสถาบันเทคโนโลยีสถาบันการเงินการคลังสิ่งแวดล้อมศิลปวัฒนธรรมนะเขาก็ต้องมาขอหนังสือรับรองว่าตัวเองเป็น ได้ขึ้นทะเบียนไว้ว่าเป็นที่ปรึกษากับหน่วยงานของรัฐโดยที่เขาก็ต้องมาขึ้นทะเบียนไว้กับ ศูนย์ข้อมูลก็คือศูนย์ข้อมูลมหาหนี้สาธารณะสำนักงานก็คือสำนักงานมหาหนี้สาธารณะ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่าท่านต้องมีความรู้เรื่องกฎกระทรวงตัวนี้นะครับ ถ้าท่านจะทำงานเรื่องจ้างที่ปรึกษา เหมือนกันครับในหนังสือของผมนะครับ ทุกท่านก็ต้อง คนที่เขามาเป็นข้อมูลที่ปรึกษา คนที่เขาจะมาเป็นข้อมูลที่ปรึกษานะครับเกิดของสำนักงานมหาหนี้สาธารณะ เขาก็บอกเขาว่าก็ต้องเนี่ยคุณก็ต้องมีความรู้เรื่องนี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 ้ เรื่องนี้เรื่องนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปอ่านดูนะครับ แต่ว่า มีน้อยคนนะครับที่จะรู้คนที่จะรู้ก็คือคนที่สอบผ่านวิชาชีพแล้วนะครับ เรื่องของสำนักงานมหาหนี้สาธารณะหรือการจ้างที่ปรึกษานะครับ นอกจากรู้กฎกระทรวงแล้วนะครับยังต้องรู้หนังสือหลักการอีกตัวหนึ่งนะครับ สิ่งที่ต้องรู้อีกอันนึงครับก็คือตัวนี้นะครับ เขาก็เรียกว่าประกาศของคณะกรรมการนโยบายนะครับก็เหมือนที่ผมบอกว่าเนี่ยเขาก็อ้างตามกฎหมายก็คืออาศัยความในมาตรา70วรรค2ของพรบพัสดุ เขาก็บอกเลยครับว่าคณะกรรมการนโยบายเนี่ย ได้วางหลักเกณฑ์ของความซับซ้อนของงานจ้างที่ปรึกษาดังนี้นะครับ ในตัวนี้ออกข้อสอบนะครับใครที่จะไปสอบมาตรฐานวิชาชีพพัสดุ e-CPP นะครับต้องรู้ประกาศตัวนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายว่าเขาก็บอกแล้วว่า งานจ้างที่ปรึกษาที่ไม่ซับซ้อน งานจ้างที่ปรึกษาที่ซับซ้อน และงานจ้างที่ปรึกษาที่ซับซ้อนมาก แนวทางการพิจารณาเป็นยังไงนะครับ งานจ้างที่ปรึกษาที่ไม่ซับซ้อนนะครับก็คือ งานจ้างที่ปรึกษาที่มีมาตรฐานวิชาชีพมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด และที่ปรึกษาสามารถทำงานนั้นได้เป็นการทั่วไป ก็คือพูดง่ายว่าไม่ซับซ้อนอ่ะมีมาตรฐานอยู่ทั่วไปยกตัวอย่างเช่น การจ้างที่ปรึกษาประเมินความพึงพอใจ ของผู้รับบริการอุทยานดาราศาสตร์ซึ่งมีบุคลากรที่มีประสบการณ์ในการสำรวจ และประเมินความพึงพอใจ หรือการสำรวจความคิดเห็น และทัศนคติหรือการวิจัยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่าทั่วๆไป แล้วก็อันที่สองนะครับก็คืองานซับซ้อนนะครับงานซับซ้อนมันก็คือจะมีจุดตัดจุดที่ตรงคำว่า ต้องใช้ความประณีตและในงานจ้างนั้นต้องมีบุคลากรร่วมงานที่มีหลากหลายของมาตรฐานวิชาชีพเช่น งานจ้างที่ปรึกษาจัดทำแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสาขาแหล่งท่องเที่ยว1ละ แล้วก็ประกอบไปด้วยสาขาการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมและการก่อสร้าง2พัฒนาเมือง สาขาสิ่งแวดล้อม3หรืองานจ้างที่ปรึกษา พัฒนาระบบบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ก็คือพูดง่ายว่ามีหลายผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาวิชาชีพดังนั้นงานจ้างที่ปรึกษานี้ก็คืองานจ้างที่ปรึกษาที่ซับซ้อนนะครับ วงเล็บ3นะครับงานจ้างที่ปรึกษาที่มีลักษณะงานซับซ้อนมากนะครับ ซับซ้อนมากก็คือโครงการ ลักษณะพิเศษที่จำเป็นต้องมีบุคลากรที่มีบุคลากร ของมาตรฐานวิชาชีพเช่น สถาปนิก วิศวกรและปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษที่ใช้ทักษะสูงเฉพาะด้านเช่น ด้านคณิตศาสตร์ประกันภัยด้านนิวเคลียร์หรือโครงการขนาดใหญ่ใช้สอยหลายประเภทที่มีระบบพิเศษต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่คนจะไปสอบวิชาชีพ หรือคนที่ทำงานเรื่องจ้างที่ปรึกษาก็ต้องรู้จัก ว่างานไหนซับซ้อนไม่ซับซ้อนและต้องรู้จักสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับว่า บางอย่างผมก็จะพูดแบบ พูดข้ามๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนมาติวกับผมนะครับ ทักแชท Facebook Page มานะครับ Facebook Page นะครับ แนวข้อสอบพัสดุ ติวครั้งแรกนะครับราคา500 บาท ก็คือประมาณ3 ชั่วโมงนั่นแหละ หรือว่าใครที่จะรับข้อมูลได้มากกว่านั้น ก็ตามนั้นเลยหรือว่า บางคนก็แบบว่า ขอสรุปขอเน้นๆเอาแค่2 ชั่วโมงครึ่งก็พออย่างเงี้ยแต่ขอแบบเนื้อหาสาระไปเลยเน้นๆไปเลยอย่างเงี้ยก็มีหรือบางคน ต้องใช้คำว่าบางคนพื้นฐานไม่เท่ากันนะ บางคนพื้นฐานดี เขาก็ฟังแค่2 ชั่วโมงก็พอ เขาก็เข้าใจแต่บางคนแบบว่าพื้นฐาน ยังไม่แน่นนะครับเขาอาจจะลากยาวไป4 ชั่วโมงก็มี